สวัสดีครับ 3S Engine Part วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน คันนี้ผมแนะนำ ราคาที่ผมตั้ง เอาเครื่องไปแยก ลงเล่มกับรถอีกคันหนึ่งหรือใครมีโปรเจกต์ที่จะวางเครื่องใหม่ เอารถคันนี้ไปวาง ผมบอกเลย โคตรคุ้ม อ่ะ เครื่องมาแล้ว ST191 เครื่อง 3S-Beams ฝาแดงเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้วางเครื่องกับทางผมไปประมาณก่อนช่วงโควิด และรถไม่ได้ใช้เลย ผมวางใบคันนี้ครบแน่นอนชุดสายไฟ กรองอากาศ ตัวเครื่องยังดีอยู่นะครับ ทุกอย่างยังครบเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโคมดำตัวนอก กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าคิวแยกนะครับ กระจังหน้าคาร์ดิน่า ชุดหน้าอย่างเดียวก็เฉพาะไฟหน้าก็มีชุดหนึ่ง2,500 3,000 กันชนหน้า 1,500 นะฮะ กระจังหน้าก็หลักร้อย แต่ถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มเลย ล้อแม็กคอ17 นะครับ ช่วงล่างหน้าไม่ค่อยดีนะ ผมแนะนำแล้วนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะวางเครื่องใหม่ แล้วเอาเครื่องไปลงเล่ม คันนี้ภาษีขาดเกินครับ แต่มีใบอินวอยครบ พี่ขอใบอินวอยหน่อย มีใบอินวอยครบ สามารถนำไปลงเครื่องใหม่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องยกเลิกเล่มนะครับ รถก็ปล่อยตัดซากไป หากไม่ต้องการเอารถมาใช้ต่อ หรือว่าถ้าจดทะเบียนใหม่ก็เอาใบอินวอยมาใช้ได้นะฮะ ใบอินวอยมาแล้วนี่นะครับ ใบอินวอยชื่อทางร้านเลย 3S Engine Part นะฮะ แกะซองหน่อย นี่ ใบอินวอยครบ นี่ใบอินวอยครบนะครับ ยังไม่ได้ลงเล่ม เอาใบเนี้ยไปแจ้งลงเล่มได้เลยนะฮะ หากต้องการที่จะลงเล่มกับรถคันใหม่ หรือว่าถ้าไปจดใหม่ก็เอาเอกสารชุดนี้ไปจดได้เลย สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของเก่าครบนะครับ เล่มครบขอดูเล่มหน่อย นี่นะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ มีครบนะ นี่เดี๋ยวให้ดูภายในนะฮะ ภายในก็ยังสวยอยู่นะ ผมถือว่าเป็นกำไรให้กับลูกค้าละกัน หากลูกค้าต้องการเอาไปทำอย่างอื่น หรือว่าแยกขายก็มีกำไร หรือว่าจะเอารถคันนี้ไปซ่อมใช้ก็แล้วแต่นะครับ พรมเป็นพรมโคโรนาแท้นะฮะ มีจอ Android 1 เครื่อง เบาะหลังพับได้นะครับ คันนี้ พรมโคโรนานะครับ เครื่องตั้งแต่วางเครื่องมาไม่เคยปิดแก๊สนะฮะ คันนี้ก็ยังใช้น้ำมันอยู่ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้รับชมกันนะครับ ว่ารถเป็นยังไงบ้าง นี่ ไฟ engine ขึ้นครบนะครับ สตาร์ทดีอยู่ แอร์เย็นเจี๊ยบ รับประกัน ตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลย แอร์โคตรเย็น วางเครื่องกับผมมาตั้งนานแล้ว แอร์ยังเย็นอยู่เลย เดี๋ยว พี่ลองปิดแอร์หน่อย พัดลมเครื่องทำงานปกตินะครับ เครื่องยังแน่นอยู่ คันนี้นะครับผมขอตั้งราคาเพียง 39,999 บาท ไม่ลดราคานะครับ ขอให้เป็นราคานี้ราคาเดียวเท่านั้น หากสนใจ 086-624-5942 มีบริการจัดส่งในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยรถสไลด์ค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ หรือเข้ามาเอารถได้เลย วันนี้3 Engine Parts ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ